สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กับตัวของกิจกรรมที่กำลังจะเข้ามาใหม่นะครับผมก็คือกิจกรรมเคลียร์ภารกิจประจำวันนั่นเองนะครับผมก็มันเป็นรอบปลายสัปดาห์นะทุกคน ถ้าที่ดูเนี่ยรู้เลยนะครับว่ามีตัวของ scroll แสงมืดนะแล้วก็ scroll ส้มบวกกับหินมโนเพชรนะครับแล้วก็หินหลอมนะฮะกิจกรรมจะเข้ามาในวันที่ สิบหก นะครับผม สิบหก เดือนมกรานะฮะตอนเที่ยงคืนนะครับ <coughs> แล้วก็จะได้รับของถึงวันที่ ยี่สิบหก นะครับผมกุมภาอู้นานเหมือนกันนะเนี่ยนานมากนะครับผมเป็นเดือนเลยนะทุกคนซึ่งเวลาเนี่ยมันมันขึ้นอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ของแต่ละเซิร์ฟเนาะโอเคประมาณนี้นะผมอ่ารายละเอียดของกิจกรรมกิจกรรมอาจจะแบ่งเป็นทั้งหมดหกสัปดาห์ด้วยกันนะครับผมอ่ากำหนดการกิจกรรมนะครับผมสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับผมก็คือจะมีช่วงเวลานะครับวันที่ สิบหก จนถึง ยี่สิบสอง นะครับผมสัปดาห์ที่สองเนี่ยวันที่ ยี่สิบสาม จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า สัปดาห์ที่สามเนี่ยจะเป็นวันที่ สามสิบ จนถึงวันที่ ห้า สัปดาห์ที่สี่ วันที่ หก กุมภาพันธ์นะครับจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์แล้วก็ที่สัปดาห์ที่ห้านะครับผม สิบสาม กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ ยี่สิบ ยี่สิบ กุมภาพันธ์จนถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์เนี่ยเป็นสัปดาห์สุดท้ายนะครับผมอ่า กิจกรรมนะครับผมแบ่งเป็นยังไงบ้างนะผมกิจกรรมที่หนึ่งครับรับพลังงานหนึ่งร้อยหน่วยนะครับเมื่อบรรลุแต้มภารกิจประจำวันครบหนึ่งร้อยแต้มนะฮะไอ้ครบหนึ่งร้อยแต้มเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงยังไงบ้างนะครับผมอืมก็ไอ้ง่ายๆก็ทำทำ quest ครบเนี่ยได้รับพลังงานหนึ่งร้อยหน่วยเลยซึ่งอันนี้ผมมองว่าไม่น่ายากสักเท่าไหร่นะครับผมว่าน่าจะเป็น quest ประจำวันแหละนะครับแต่ว่ามันจะเป็นหน้าตาแบบไหนแค่นั้นเองนะครับผมอ่า ต่อมาครับผมรับรางวัลเมื่อบรรลุหนึ่งร้อยแต้มภารกิจประจำวันครบหนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สามแล้วก็ห้าครั้งนะครับผมอ่าประมาณประมาณนี้ก็มันต่อเนื่องกับอันอันแรกเลยนะครับผมแต่ว่าจะมีจำกัดนะครับผมว่าอะไรจะเป็นหนึ่งครั้งสามครั้งแล้วก็ห้าครั้งนะฮะประมาณนี้เนาะโอเค รางวัลสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับผมอ่ารางวัลอันนี้คือมันเริ่มแบ่งแบ่งเป็นเลเวลแต่ละเลเวลแล้วนะครับผม รางวัลสัปดาห์ที่หนึ่งครับเคลียร์หนึ่งครั้งนะครับได้มานาสองแสนแล้วก็เคลียร์สามครั้งครับได้ตัวของคริสตัลหนึ่งร้อยเม็ดนะครับแล้วก็เหรียญโบราณอีกยี่สิบเหรียญนะครับผมแล้วก็เคลียร์ห้าครั้งครับได้ scroll ส้มห้าใบอู้ก็เยอะอยู่นะแค่สัปดาห์แรกก็ใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่ามันเป็นสัปดาห์เนาะก็ค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันเนาะโอเคเท่ากับว่าสัปดาห์นึงมีเจ็ดวันเนี่ยเราไม่เราพลาดได้แค่สองวันนะครับผมประมาณนี้นะครับ รางวัลสัปดาห์ที่สองครับผมก็มานา สองแสน เหมือนเดิมนะครับผม คริสตัลหนึ่งร้อยเม็ดนะครับแล้วก็เหรียญอีฟีดหรือเหรียญโบราณเนี่ยยี่สิบเหรียญนะครับพร้อมกับ scroll scroll ส้มเนี่ยห้าใบนะครับผมใช้ได้อยู่โอ้ไม่ไม่มีความแตกต่างกันเลยทุกคนสัปดาห์ที่หนึ่งจนถึงสัปดาห์ที่สี่อ่ะเหมือนกันเลยนะครับผมไม่มีความต่างกันเลยนะฮะมีความต่างตรงที่สัปดาห์ที่สามกับสัปดาห์ที่สี่กลับเป็นหิน summon มากกว่าพูดง่ายๆคือมโนมากกว่าครับอย่างอื่นปกติเลยครับไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันมากครับสัปดาห์ที่ห้ามีความต่างกันที่เลเวลมอนเฉยๆครับเป็นสี่ดาวเลเวล max นะครับผมอ่าหนึ่ง สองตัวอ๋อสี่ดาวเลเวลเปล่าสองตัวนะครับผมอ่าแล้วก็สัปดาห์ที่หกครับผมก็สัปดาห์ที่หกเป็น scroll ธาตุนะครับรวมถึง scroll ส้มห้าใบ scroll คาธเนี่ยมันมาอย่างละอย่างละอันเนาะก็ไม่ได้มีความต่างกันมากนะ สรุปให้ภาพรวมกันก็คือคริสตัลเนี่ยจะได้แค่สองร้อยคริสตัลนะครับผมแล้วก็เหรียญโบราณเนี่ยเหรียญโบราณเนี่ยได้เยอะพอสมควรนะเหรียญโบราณนี่คือได้ประมาณแปดสิบเหรียญนะครับถือว่าใช้ได้นะครับผม เหรียญโบราณนี่แปดสิบเหรียญเลยนะครับบึ้มอยู่พอสมควรนะฮะส่วน scroll ส้มนะครับผมก็ อืมสามสิบใบ scroll ส้มสามสิบใบก็คือบึ้มพอสมควรอยู่ scroll ส้มสามสิบใบนะผมใช้ได้ใช้ได้ครับไม่แย่ไม่แย่ แล้วก็กิจกรรมสุดท้ายครับกิจกรรมที่สามครับและรางวัลตามจำนวนครั้งทั้งหมดที่บรรลุหนึ่งร้อยแต้ม อืมอันนี้มันเหมือนคล้ายๆกับเป็น achievement สุดท้ายแล้วนะสิบครั้งเนี่ยจะได้หินหลอมแล้วก็เรโบมอนห้าดาวหนึ่งตัวนะครับผมอ่าแล้วก็ยี่สิบครั้งครับผมก็จะได้ตัวของ scroll แสงมืดนะครับผมหนึ่งม้วนนั่นเองนะครับผม ก็เป็นเป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่ากึ่งดีไหมก็ใช้ได้อยู่นะแค่แค่แบบคุณทำ quest เองอะซึ่งปกติเราก็ทำ quest อยู่แล้วเนาะไม่น่าจะยุ่งยากอะไรมากสักเท่าไหร่นะครับผมโอเคครับกิจกรรมนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ See you ด้วยค่ะมาจ้าบ๊ายบาย